พี่น้องชาวราศีพฤษภครับในเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะครับ มี แนวโน้มที่ ชีวิตจะดีขึ้น มีโชคลาภมีการเงินที่ดีขึ้น มีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงที่น่าจับตามองนะครับโอกาสสำคัญสำคัญเข้ามาแบบครบทุกรสชาตินะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ ไม่ควรมองข้ามนะครับส่วนรายละเอียดของดวงเป็นอย่างไรบ้าง มาดูกันในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีพฤษภครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงคนราศีพฤษภในเดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ พี่น้องที่สนใจในเรื่องดวงแนวทางชีวิตข้อคิดโอกาสต่างๆนะครับ ประจำราศีเกิดมาดูกันเป็นแนวทางนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง จะมีทิศทางชีวิต เป็นอย่างไรเกี่ยวกับการงานการเงินความรักอุปสรรคต่างๆนะครับเพื่อที่เราจะได้ ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตนะครับเราจะส่งท้ายปีอย่างไรเริ่มต้นปีใหม่อย่างไรจะวางแผนชีวิตอย่างไรบ้างนะครับ ก็มาดูกันเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางได้ครับ สำหรับท่านที่ ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวกับหมอฮักนะครับก็สอบถามเข้ามาแอดไลน์เข้ามานะครับตามที่ขึ้นไว้ตรงนี้นะครับ เอาละครับทีนี้มาดูว่าดวงคนราศีพฤษภในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องงานเงินความรัก อุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับมาดูได้ครับ เรามาเริ่มจากเรื่องที่หนึ่ง เรื่องงานนะครับการงานการดำเนินชีวิตมีโอกาสมากน้อยขนาดไหน หรือว่าต้องระวังอะไรบ้างมาดูกันครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งในส่วนของการงานคือหก ถ้วย หกถ้วย เป็นโอกาสที่ดี สำหรับชาวราศีพฤษภนะครับในการที่จะแก้ไขปัญหาจากอดีต ปีเก่า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาจจะมีการงานไม่แน่นอนไม่มั่นคงเจออุปสรรค กำลังรอการเปลี่ยนแปลงอยู่ พอมกราคมนะครับ มีโอกาสเปิดกว้างขึ้นมานะครับในการที่จะเข้าไปจัดการแก้ไขปัญหาต่างๆเกี่ยวกับการงานที่เป็นอุปสรรค ที่ไม่ก้าวหน้านะครับคนที่รองานก็มีโอกาสได้งานมีงานจ็อบงานฟรีแลนซ์ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาไม่ว่าจากผู้ใหญ่เพื่อนฝูงแนะนำงานเข้ามางานเยอะแยะเลยทีนี้นะครับ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดี ในการเริ่มต้นปีใหม่แบบว่า มี สิ่งที่ดีๆเข้ามาเกี่ยวกับการงานนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองเป็นแปดไม้เท้า การขยายโอกาสเกี่ยวกับการงานก็เปิดกว้างขึ้นมานะครับ คือบางคนอาจจะมีงานหลักทำทีนี้ก็จะมีอาชีพเสริมเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ เป็นการเปิดโอกาสให้กับตัวเอง เป็นเดือนที่ขยายงานได้นะครับ และงานที่ เชื่อมโยงไปถึงอสังหาริมทรัพย์ ก็โอกาสเด่นเข้ามาด้วยนะครับ ไม่ว่าเป็นการปรับปรุงเรื่องของที่อยู่อาศัยบ้านเรือน ที่ดินนะครับ อันนี้ก็โอกาสเข้ามา รวมทั้งการที่จะดำเนินชีวิตที่ให้เกิดคุณค่าประโยชน์ ก็ตามเข้ามาด้วยนะครับ และบางคนยังมีโอกาสที่ดีเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ คือมีบ้านมีที่ดิน เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ วงจรชีวิตได้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามในเรื่องของงานและการดำเนินชีวิตนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่จะต้องระมัดระวังไม่ประมาทไว้ก่อนนะครับ มีสิบดาบมาด้วยในส่วนนี้ นั่นหมายความว่าปัญหาสุขภาพของชาวราศีพฤษภ ยังต้องดูแลยังต้องระมัดระวังนะครับ ไม่ว่าจะมากจะน้อยเราควรที่จะใส่ใจดูแลสุขภาพไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตดีกว่านะครับ ทีนี้มาดูเรื่องที่สองนะครับ นั่นคือเรื่องของ การเงิน เส้นทางการเงินคนราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรนะครับ มาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนี่คือ Judgment โอกาสดีมากนะครับในเส้นทางของการเงิน มีข่าวดี ใครที่รอเงินมีโอกาส มีโชคลาภ เข้ามาด้วยนะครับ มีแนวโน้มจะได้รับโชคใหญ่ มีเรื่องของบุญกุศล เรื่องของแรงอธิษฐานจิต เรื่องของการขอพรจากบุญวาสนาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีแนวโน้มที่จะได้รับผลที่ดีในเส้นทางของการเงินนะครับ โอกาสของโชคลาภ ก็เปิดกว้างขึ้นมา ไม่น้อยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองในเรื่องของการเงินนะครับ เป็นสองไม้เท้านะครับ งานเงินคู่กันนะครับ ขยายงานสร้างโอกาสทางด้านของการงาน รับงานใหม่ทำงานใหม่ทำสัญญาเจรจาตกลงกันใหม่เกี่ยวกับการงานและการเงินที่จะตามมาด้วยนะครับ นั่นคือผลลัพธ์ ที่เกิดขึ้นขึ้นคู่กันนะครับ มีรายได้มีกำไรมีเงินหมุนเวียนเข้ามาตลอดในช่วงมกราคมนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่สามในเรื่องการเงินนะครับ เป็นอัศวินดาบ มีความเร่งด่วน บางอย่างในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเข้ามานะครับ คืออาจจะมีเรื่องงานความฉุกละหุกความเร่งรีบ ทำให้ต้องเดินทางทำให้ต้องเข้าไปแก้ไขปัญหา บางอย่างเข้ามาด้วยนะครับ อาจจะเชื่อมโยงถึงเรื่องการเงินด้วย การเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่เข้ามาการเดินทางใช้จ่ายเงินการแก้ไขปัญหาต่างๆ ก็จะ เป็นส่วนหนึ่งด้วยนะครับ ก็คือไม่ควรประมาทนั่นแหละในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยการดูแลการเงินด้วย แม้ว่าโอกาสที่ดีการเงินมีเยอะแต่เรื่องที่จะต้องแก้ไขก็ยังมีเหมือนกันครับ ต่อมาครับมาดูเรื่องที่สาม เรื่องความรักเส้นทางความรักคนราศีพฤษภเป็นเช่นไร มาดูกันนะครับ เริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือ The Sun The Sun นี่เป็นเรื่องของ ความรุ่งเรืองนะครับ ความรุ่งเรือง โอกาสที่ดี ผ่านพ้นปัญหา ผ่านพ้นอุปสรรค ถ้าไปอยู่ในเรื่องของการงานก็คือตำแหน่งหน้าที่ ถ้าไปอยู่เรื่องของการเงินก็คือเรื่องของทรัพย์สินรายได้มั่นคงขึ้น ถ้ามาอยู่ในเรื่องของความรักนะครับ ก็มีโอกาสที่จะพบเจอคนรักที่อยู่แดนไกล ติดต่อ สื่อสารถึงกันและกัน นะครับ อันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีในการที่จะทำความรู้จักหรือไม่ก็เริ่มต้นมีความสมหวัง แต่ The Sun อาจจะมีความ คำว่าใจร้อนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เพราะฉะนั้นใครที่กำลังสื่อสารติดต่อถึงกันและกันอยู่นะครับ ก็ต้องลดคำว่าใจร้อนลงไปด้วยนะครับ ใช้เหตุและผลบ้างนะครับ อย่าใช้แต่อารมณ์อย่างเดียวนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองในเรื่องของความรักเป็นสองถ้วยนะครับ สองถ้วยก็คือการเริ่มต้นที่ดี ในเส้นทางความรักนะครับ มีโอกาสเข้าใจซึ่งกันและกัน การทำความรู้จัก การสื่อสารก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับ แล้วก็ยัง สามารถ พัฒนากลายเป็นความรักที่มั่นคงต่อไปได้นะครับ สำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นความรักก็ มีโอกาสนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามในเรื่องความรักเป็นเด็กถือไม้เท้านะครับ นี่คือบทบาทหน้าที่ ดูแลลูกหลานบริวารนะครับ ก็จะมีส่วนหนึ่งเป็นส่วนร่วม ในวงจรชีวิตในครอบครัวนะครับ ดูแลลูกหลานในมกราคมก็จะเพิ่มเข้ามาเป็นกิจกรรมที่มากขึ้นเป็นพิเศษ คือเข้าใจเห็นใจและก็ดูแลซึ่งกันและกันได้ดีขึ้นครับ ทีนี้มาดูเรื่องที่สี่นั่นคือเรื่องของ อุปสรรคเป็นอย่างไรมีหรือไม่แก้ไขอย่างไรทางออกเป็นอย่างไรสุขภาพหรือว่าส่วนที่เราจะต้องระวังมีอะไรบ้างแนวทางชีวิต มีอะไรนะครับ เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่ง เป็นเฮโรแฟนต์ พระสังฆราชผู้หลักผู้ใหญ่ ครูบาอาจารย์ เจ้านายประมาณนี้นะครับก็คือโอกาสของคนราศีพฤษภยังมี ผู้ใหญ่ช่วยเหลือแนะนำให้แนวทางชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิม คนที่อาจจะเจออุปสรรคก็จะพบ ความช่วยเหลือพบทางออก มีคนชี้แนะบอกทางว่าทำอย่างไรแก้ไขปัญหาอย่างไร ก็จะผ่านอุปสรรคได้เร็วขึ้น รวมทั้งการที่การเรียนรู้ การศึกษาเพิ่มเติมนะครับและก็มีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองในเรื่องของอาชีพการงานการแก้ไขปัญหาการดำเนินชีวิต ที่จะดีขึ้นนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับเป็นราชาถ้วยนะครับอันนี้ก็เรื่องของอารมณ์และจิตใจนะครับอ่อนไหวบ้างอ่อนแอบ้างในบางช่วงบางเวลา เหมือนกับว่าบางทีก็กำลังรอรออะไรบางอย่างที่จะเข้ามาในช่วงนี้นะครับนั่นคือความรู้สึกอารมณ์จิตใจนะครับหลายๆคนที่อายุมากขึ้น อาจจะกำลังรอลูกหลานรอบริวารรอคนที่จะมาเติมเต็ม อะไรบางอย่างนะครับเป็นเรื่องความรู้สึกนะครับก็ต้องหนักแน่น แล้วก็ผ่านจุดนี้ให้ได้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามเป็น The Fool นะครับ The Fool ทางเดินชีวิตในช่วงมกราคมนี้สำหรับชาวราศีพฤษภนะครับคือการเดินทางด้วย การเปลี่ยนแปลงที่อยู่การไปต่างจังหวัดการพักผ่อนหย่อนใจกิจกรรมเสริมกิจกรรมเพื่อความสนุกสนานร่าเริงมาครบทุกรสชาติ งานก็อาจจะเป็นงานจ็อบงานฟรีแลนซ์เด่นเป็นพิเศษด้วยหรือไม่ก็เปลี่ยนแปลงงานเริ่มต้นงานใหม่ จับจ่ายใช้สอยเงินแบบสบายๆนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ทีนี้เรายังมี ไพ่พยากรณ์ใบที่สิบสามเพื่อให้คำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับเป็น หนึ่งไม้เท้านะครับ โอกาสดีคือการเริ่มต้น ไม่ว่าจะเริ่มต้นสร้างงานสร้างอาชีพเริ่มต้นมีรายได้มีรายรับมีกำไรมีผลประกอบการที่ดี เริ่มต้นที่ดีในเรื่องของการเงินก็ไม่เลว เริ่มต้นมีความรักก็ดีนะครับนี่คือโอกาสในการที่จะพัฒนาตัวเองได้สำหรับคนที่ รอเวลาที่เหมาะสมในการที่จะเริ่มต้นสร้างสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเอง สรุปดวงคนราศีพฤษภ ในเดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะครับนั่นคือการที่ท่านจะขยายงานสร้างโอกาสใหม่ๆได้ดีขึ้นไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวโอกาสต่อมาคือการแก้ไขปัญหาต่างๆเกี่ยวกับหน้าที่การงานที่เคยผิดพลาดล้มเหลวจากอดีตวันนี้ก็สามารถที่จะนำมาปรับปรุงแก้ไขได้นะครับและเชื่อมโยงไปถึงส่วนอื่นๆที่น่าจับตามองนะครับจะมีทางออกมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือมีคำแนะนำที่ดีพัฒนาได้ งานจ็อบงานฟรีแลนซ์เด่นขึ้นมาด้วยงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ก็เด่น มีโอกาสได้บ้านได้ที่ดินนั่นคือแนวโน้มพัฒนาต่อไปแล้วก็เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆได้ดีขึ้น เส้นทางการเงินก็เชื่อมโยงไปถึงเรื่องของการงานส่วนหนึ่ง นะครับก็คือไปด้วยกันมีกำไรมีเงินเข้ามามีค่าตอบแทนต่างๆที่ดีขึ้นกว่าเดิม และที่มากไปกว่านั้นก็คือโอกาสที่คำว่าโชคลาภ เข้ามาด้วยนะครับมีแนวโน้มจะได้รับทรัพย์มีข่าวคราวดีๆเกี่ยวกับการเงินรอเงินได้เงินนะครับและก็เส้นทางความรัก มองไปถึงการพัฒนามองถึงการเริ่มต้นความรักได้นะครับบางคนก็อาจจะกำลังติดต่อสื่อสาร ทำข้อตกลงเกี่ยวกับความรักกับคนต่างชาติก็สามารถพัฒนาต่อไปได้นะครับและเชื่อมโยงไปถึงคนในครอบครัวลูกหลานบริวาร ก็จะ เด่นเข้ามานะครับคือเข้าใจซึ่งกันและกันสร้างบรรยากาศที่ดีๆมีกิจกรรมใหม่ๆเข้ามาคือเส้นทางความรักอยู่ในช่วงเวลาที่ดีนะครับ ส่วนเรื่องของอุปสรรคนะครับที่สำคัญไม่ควรมองข้ามคือเรื่องของ สุขภาพนะครับก็ฝากเป็นแนวทางไปเลยนะครับพี่น้องชาวราศีพฤษภยังต้องดูแลสุขภาพระมัดระวังไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตนะครับ อาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางอะไรที่เข้ามาแบบเร่งรีบเปลี่ยนแปลงที่อยู่หรือไม่ก็มีความจำเป็นเข้ามาแบบเร่งด่วนนะครับส่วนเรื่องอารมณ์ความรู้สึกบางทีอาจจะหวั่นไหวท้อแท้บ้างกับเรื่องของการรอคอยนะครับแต่ภาพรวมแล้ว โอกาสเด่นโอกาสที่จะมั่นคงโอกาสที่จะเติบโตโอกาสที่จะมีโชคใหญ่มีชีวิตที่ สมบูรณ์ขึ้นของคนราศีพฤษภในช่วงเดือนมกราคมก็เปิดกว้างเข้ามานะครับ เอาละครับก็พยากรณ์ดวงคนราศีพฤษภในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มา เป็นแนวทาง ทั้งเรื่องงานเงินความรักอุปสรรคและการดำเนินชีวิตนะครับท่านที่เข้ามาดูก็อย่าลืมนะครับ ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่มาดูและยังช่วยกรุณา กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับหมอฮักนะครับวันนี้ก็คงลากันเพียงเท่านี้นะครับขอให้ชาวราศีพฤษภทุกท่านพบกับสิ่งที่ดีมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิม เริ่มต้นปีใหม่ด้วยคำว่าสดใสสมหวังรุ่งเรืองร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับสวัสดีครับ